This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง สวัสดี New Year's Eve ครับทุกคน แล้วก็สวัสดีน้องจีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันสิ้นปีแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างปีที่ต้องเรียกว่าอะไรดี เราจะนิยามปีนี้ว่าอะไรดีอะ
โอ้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเลย <laughs> ก็มีหลายอย่างแบบเกิดขึ้นเยอะเสียเหลือเกิน
so many things เนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกับทุกคนว่ามันเป็นปีที่ทั้งแย่ทั้งเหนื่อย
อืม
อะไรก็ตามที่เราเคย plan ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมันน่าจะเป็นปีที่ดีของหลายคน
ใช
แล้วเราก็คิดว่าปีหน้า
่
it's gonna be even better next year แล้วเราก็มี plan เยอะแยะมากแล้วก็ทุกอย่างก็แบบพังหมด
ใช่ค่ะ
อืมแต่แต่เราเชื่อในเรื่องของ silver lining ใช่ไหม silver lining มันคืออะไรครับ
Silver lining is something good in a bad event
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็คือในความแย่ๆ ก็ยังมีอะไรดีๆ อยู่นะ นั่นคือคำว่า silver lining นะครับอืมเราเชื่อในสิ่งนี้
อืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วอะเราก็จะเห็นแต่ความมืดดำแล้วมันก็จะไม่มีความหวังแบบโฮปอะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะแม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วก็ดูเหมือนจะมืดมิดไปหมด หาแสงตรงนั้นให้เจอ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แต่ต่อให้ในวันข้างหน้าหรืออนาคตยังมาไม่ถึงเราไม่รู้เนาะมันอาจจะมีอะไรที่แย่ยิ่งกว่าปีนี้รออยู่ก็ได้ ซึ่งจริง ๆ มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละ แต่เอาเป็นว่าในวันนี้เราเจอไหมอะไรที่มันยังโอเค หรือในปีที่แย่ๆที่ผ่านมามันยังมีอะไรที่มันดีๆอยู่บ้างไหม
อืม
เราก็เลยเอาคำถามนี้ไปถามคุณผู้ฟังในกลุ่มของเรานะครับ ซึ่งก็คือกลุ่มภาษาดีชีวิตดี โดยคำนี้ดีพอดแคสต์บน Facebook
ใช่ค่ะ
นะครับ ถามว่าในปีแย่ๆนี้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณบ้าง เอามาแชร์กันหน่อยเป็นกำลังใจนะครับ
อืม
น้องจีลองไปอ่านดูแล้วเจอคนไหนหรือว่าคำตอบไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
อุ๊ยมีเยอะเลยค่ะแต่ว่าขอเริ่มด้วยอันแรกนี้เลยค่ะเขาบอกว่า This year has taught me how to live my life at a slower pace.
อ่า slow slower pace ก็คือใช้ชีวิตช้าลงเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
It also allows me to actually focus on myself both mentally and physically.
อืมก็ทำให้เรากลับมาโฟกัสกับตัวเราเองมากขึ้นจากการที่อาจจะเคยมีความวุ่นวายมากมายต้องไปโฟกัสอย่างอื่น
ก็คือแบบ
ตอนนี้ก็กลับมาที่ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางจิตใจแล้วก็ทางร่างกายด้วย
I've developed some new skills which I had put them on my bucket list for so long, like meditating, baking, and pouring latte art at home.
อืม อ๋อ Bucket list มันคืออะไรครับ
สิ่งที่เราอยากทำแล้วเราก็แบบตั้งใจไว้ว่าเฮ้ยจะทำในปีนี้นะ ก็คือเหมือนกับเก็บใส่ถัง
อืม เก็บใส่ถังเอาไว้
ไว้
ถังรวมสิ่งที่เราอยากจะทำประมาณนั้นเนาะหรือบางคนอาจจะแปล
ใช่ค่ะ
bucket list ว่าสิ่งที่เราอยากทำก่อนตาย
อืมใช่ๆ
เออสักครั้งในชีวิตต้องทำให้ได้นะครับ เขาก็เออได้ได้สะสางสิ่งที่มันเป็นอยู่ใน bucket list ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง meditating คือนั่งสมาธิใช่ไหมครับ หรือว่า baking คือทำขนม แล้วก็ pouring latte art อ่า at home อะไรอย่างนี้
อืม It's the year that my dad's birthday cake was made by me.
อ๋อก็เป็นปีแรกเลยที่
ได้ทำเค้กให้
เค้กวันเกิดคุณพ่อ
ใช่
อบด้วยตัวเขาเองอืม
อืม I'd say it turned out to be better than I expected and yet edible.
<laughs> แหม humble นิดหนึ่งว่าเอ้ยเค้กที่ตั้งใจทำนะออกมาก็ดีกว่าที่คิดแล้วก็
อืม
edible มันแปลว่าแบบ
กินได้
กินได้ <laughs> เอ้ยมันก็กินได้นะมันก็อร่อยดีนะประมาณนั้นนะครับ
So it's true enough that every bad situation will have something positive.
เห็นด้วยมากๆนะครับมากๆเลยทุกๆสถานการณ์เลวร้ายมันต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่นั่นแหละนะครับมีอีกไหมคนที่ชอบ
อืม มีอีกคนหนึ่งค่ะ เขาบอกว่า I got my job at a hospital near my home after I graduated for almost six months because of COVID nineteen.
อ๋อหลังจากแบบจบมาก็หางานอยู่ตั้งหกเดือนในช่วงนี้อาจจะยากหน่อย
ใช่ค่ะ
สำหรับเด็กจบใหม่เป็นห่วงทุกคนเลยเนาะแล้วก็ที่สุดแล้วก็ได้งานที่โรงพยาบาลใกล้บ้านด้วยนะครับ
And with this job, it's a combination of good place and good people.
ก็คือมีทั้งเอ่อสถานที่ทำงานก็ดีแล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่ทำงานก็ดีด้วย
อืม ก็ดี Otherwise, I started cooking food by purchasing the air fryer.
อ๋อ <laughs> โอ้โฮเป็นสินค้า of the year มากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกบ้านน่าจะต้องมีแล้วเนาะน้องจีมีไหม
มีค่ะหม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs>
<laughs> พี่ก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับ
And enjoy cooking some easy menus from the Facebook group สมาคมเราจะผอมด้วยเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมัน
เป็นกลุ่มที่ดังมาก
And I gained weight a little bit from the air fryer too.
Oh, okay.
เป็นเรื่องปกตินะคะ
<laughs> How how ironic because it's supposed to help you like uh, make healthy food, right? Healthier food, uh, supposedly with less oil.
Yeah. อือฮึ
เพราะว่า air fryer มันคือไม่ได้ใช้น้ำมัน แต่ปรากฏว่า
ใช่ค่ะ
a lot of people gain weight from from using this this thing, right?
Because it's convenient and it the food came out pretty like amazing. It tastes good.
Yeah. อือฮะอือฮะก็เลยกินใหญ่เลยนะครับ
อืมใช่ค่ะ
อือฮะ
พี่บิ๊กมีไหมคะแบบ
มีฮะมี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 คนที่อ่านแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยชอบมากเลย
อืม
เขาบอกว่า I've got good things in the bad situation COVID nineteen. My job is less than before, including my income as well, but I have more time to learn new things and found a way to make money.
And surprisingly, it makes money more than my old job, and I really like it because I can do it online no matter where I am. I can make money everywhere on social media.
อื
เออก็คือเอ่อเขาก็เป็นคนหนึ่งที่พอมีโควิดนี่เกิดขึ้นนะครับ
ม
งานก็น้อยลง แล้วก็รวมถึงเรื่องตังค์ด้วย
อืม
อืมแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขาได้เจอวิธีใหม่ในการ make money นะครับ ไม่ได้บอกว่าอะไรอะเนาะแล้ว surprisingly ก็คือน่าประหลาดใจมากเลยที่ไอ้วิธีใหม่ในการ make money ของเขาเนี่ยมันทำเงินได้ดีกว่างานเก่าของเขาซะอีก
งานเก่า
แล้วเขาก็ชอบด้วยแฮปปี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถจะทำจากที่ไหนก็ได้ อืม
อืม
ซึ่งคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนเยอะมาก
ค่ะ
เพราะการที่เราจำเป็นถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตหรือการทำงาน มันก็ทำให้เราไปเจอวิธีการใหม่ ๆ ได้เหมือนกัน
อืมค่ะ
อีกคนหนึ่งที่ชอบนะครับ อันเนี้ยตรงกับพี่มาก ๆ เลย ก็คือ I read a lot of books this year as I stay at home to work, and obviously I can't travel abroad, and my reading list was finished after it was created for a very long time. ก็คือสามารถทลายกองดองได้สำเร็จนั่นเองนะครับ And I started reading Korean nonfiction called Actually I'm an Introvert, and I found this amazing. หนังสือเล่มนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันที่ uh, Actually I'm an Introvert มันเป็นหนังสือที่แปลจากภาษาเกาหลี
อา
เออแล้วก็
ค่ะ
Readery Podcast ก็พูดถึง แล้วก็พี่ก็ไปซื้อตาม Readery <laughs> ทันทีเลย
ค่ะ
เออก็มันก็เป็นโอกาสครับ พอเราออกไปข้างนอกไม่ได้ ไปเจอคนอื่นไม่ได้ เราก็อยู่กับตัวเองอยู่กับที่บ้าน อะไรที่เคยตั้งใจจะทำก็ได้โอกาสทำพอดีเพราะว่าเราว่างนั่นแหละเออก็เป็นสิ่งดีๆ
อืม
เป็นเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันเนาะ
อืมใช่ค่ะ
อืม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 แล้วจริงๆ น้องจีมีไหมอยากถามส่วนตัวว่า
มีแบบมีเยอะมากคือขอเล่าให้ฟังก่อนว่า like at the end of twenty nineteen I had a lot of plans like going on คือมี plan ว่าจะไป work and travel ไปอเมริกาไปดิสนีย์แล้วก็มีแบบ
อ๋อ
road trip ไปดูคอนเสิร์ต
อืม
บี ที เอส คือทุกอย่าง plan หมดแล้วจองแบบ Airbnb เรียบร้อยแต่ก็คือแบบพอโควิดมาก็แบบรู้แล้วว่ามันต้องพับเก็บแน่ๆนะคะก็แบบเศร้าไปพักนึงแหละแบบ
เออ
down เลย but like on the bright side I got an internship and like I got a job that I enjoy <laughs> อืมคือมันก็แบบมีความ
เย้ เย้
fail เนอะว่าแบบเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำอะ
อืม
but ถ้าเรามองดูว่าแบบมันก็มี opportunity อื่นสำหรับเรา
แล้วก็มีบทความหนึ่งซึ่งเอ่อน้องจีไปเจอมาแล้วก็เอามาให้พี่อ่าน แล้วพี่ชอบมากเลย
อืม
เลยรู้สึกว่าอยากจะเอามาแชร์กับทุกคนจาก ซี เอ็น traveler dot in ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับเอ่อเขาพูดถึงเรื่องของอะไรครับอันนี้
เขาพูดถึงเรื่องประมาณว่าแบบ คือ twenty twenty is a year with like a lot of bad news. It's a year of cancellation and losses, right? But in a year like this, there's also something good. ก็คือแบบมันจะมี major events ที่มันดีเหมือนกัน
อืม มีอะไรบ้าง
อย่างเช่น อันที่อันที่จะรู้สึกว่ามันแบบน่าสนใจมากคือ people are finally more aware of their health,
อืม
like mentally and physically
อืม
คืออย่างช่วงโควิดอะทุกๆคนก็จะอ่ะมีการ work out บ้าง มีแบบเล่นโยคะ body weight ที่บ้าน หรือว่า mentally คนก็จะแบบ reflect ตัวเองที่บ้านหรือเปล่าแบบ
ครับ
อืม
อืม อย่างเรื่อง physically นี่ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราออกไปข้างนอก เราอาจจะไปยิม อาจจะไปเล่นกีฬาแบบกลางแจ้งหรือว่านอกบ้าน
อืม
แต่ทีนี้พอเราไปไม่ได้แล้วเราอยู่แต่กับที่บ้าน แต่มันก็ไม่ได้อยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้ ร่างกายก็จะเริ่มแบบฝืดหรือว่าหนืดแล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
เราก็จะ create new ways of workout ขึ้นมา
ใช่
เอ่อหาวิธีพี่เห็นบางคนแบบวิ่งวนในห้องรับแขกเป็น half marathon นะ
ว้าว
ก็ก็ก็มี
เฮ้ยเท่มาก
หรือว่าบางคนแบบมีน่าจะแบบวิ่งจนได้มาราธอนในห้องรับแขกตัวเอง
อ
มันเคยเป็นคลิปืในใน
ม
YouTube หรือว่าในโซเชียลด้วยนะ
อืมค่ะ
ก็เราก็เลยคิดว่านี่ไง คือถ้าสมมติเกิดเขายังสามารถไปข้างนอกได้ สิ่งนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่
แต่มันก็จะมีของใหม่ๆ คนก็จะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเราลงทุนไปเลยกับเครื่องมือ all the gym equipment if we can buy those and we actually use it at home it might actually worth it so let's invest in in these equipments
อืม yeah
เราอาจจะเคยคิดว่าอ๋อก็มียิมอยู่แล้วเราก็ไป แต่เฮ้ย พอเราไปไม่ได้งั้นก็ลงทุนไปเลย ซื้อของที่รู้สึกว่า
อืม
งั้นมาสร้างยิมเองที่บ้าน แล้วมันก็จะกลายเป็นเอ่อ new normal ของเขาในการออกกำลังกายได้เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
หรือว่าจริงๆแล้วสำหรับบางคนอะเคยมี equipment อยู่ที่บ้านแล้วนะพี่แบบมี treadmill แต่ว่าไม่ได้ใช้ซื้อไว้แบบตากผ้า
ใช้ใช้เออใช้ใช้ตากผ้า แล้วก็ใช้วางของ
<laughs> ใช้ ใช้ผิดฟังก์ชันอะไรประมาณนี้แต่พอแบบมีโควิดก็ทำให้เขาได้ใช้จริงๆด้วย
อืม ครับ
ก็ดีค่ะดี
ครับแล้วก็เรื่องของที่น้องจีพูดว่าคน aware เรื่องสุขภาพขึ้นมาเนี่ย มันก็เห็นได้อย่างชัดเจนเรื่องตอนแรกที่เราถูกบังคับให้ล้างมือเยอะๆ ถูกบังคับให้ดูแลแบบใส่หน้ากากหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
เราค่อนข้างภูมิใจอันหนึ่งนะว่าคนไทยอ่ะทำสิ่งนี้ได้ค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้อยมากที่จะเดินออกไปแล้วเห็นคนแบบว่า
ไม่ใส่ แมสอืมใช่
bare face ทุกคนแบบว่า mask up หมดเลย ซึ่งโอเคนะมันก็ดีมันก็ดีเราเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราไปญี่ปุ่นสักสองสามปีที่แล้วอะเราจะเห็นว่าแบบเฮ้ยเมืองเขาใส่หน้ากากกันทั้งเมืองใช่ไหม
ใช่
ไม่มีทางเกิดขึ้นในบ้านเราแน่นอน เพราะว่าบ้านเราเมืองร้อนหรืออะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าพอมันมีโควิดปั๊บมันก็ช่วยให้คนดูแลเรื่อง
อืม
สุขภาพตัวเองขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ได้เหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกที่ในบทความนี้เขาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีในปีแย่ๆนี้
มีเรื่อง discovering new talents and skills นะคะ
อ่าฮะ
เหมือนที่ตะกี้เราบอกไปว่ามีคนหนึ่งเขาแบบได้ทำ latte art ใช่ไหม
อ่า latte art
แล้วก็แบบได้แบบ bake ได้ทำกับข้าว cooking whatever ก็รู้สึกว่ามันก็เห็นแบบคนได้โชว์
อืม
creativity กับ talent ใหม่ๆ
อืม
ในแบบ TikTok อย่างเงี้ยเต็มเลยพี่
เต้นกันใหญ่เลย คนที่ไม่เคยเต้นก็ลุกขึ้นมาเต้น
ใช่ค่ะ
เออ มันมันเห็นอยู่เหมือนกัน เพราะพอเราโยนข้อจำกัดลงไปอ่ะ creativity จะเกิด
อืม
อืม มันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยพูดบ่อยๆอะว่าสมมติรับงานลูกค้ามา แล้วก็บอกว่าน้องพี่มีงบให้เท่านี้นะ เวลามีให้เท่านี้นะ เราก็จะโอดครวญก็จะมีคนที่โอดครวญกับคนที่แบบโอเค มา
อืม
ลองดูซิว่า let's see what we can do
อืม
under these circumstances and with all these limitations
Losers yeah
คือถ้าสมมติเกิดเราสามารถดิ้นออกไปจากข้อจำกัดได้ นั่นก็คือเราพยายามแบบว่า flex the creativity muscle
ใช่ ค่ะ
that we might have never used before. But if we have all these obstacles and all these limitations, that would force us to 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 be creative. นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
คนก็อ่ะในเมื่อเราออกไปไหนไม่ได้กูก็เต้นวะ
ใช่อยู่บ้านทำอะไรสนุกๆเยอะแยะเลย
เออ แล้วมันก็เป็นยุคที่แบบทำอะไรปั๊บก็ต้องแชร์
ใช่ค่ะ
แล้วพอมันคนยิ่งเห็นว่ามันมีคนทำสิ่งนี้เขาก็อาจจะแบบลุกขึ้นมาทำบ้าง
อืม
อืมก็ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เพิ่ม skill ให้กับหลายๆคนนะครับ ลองลองสำรวจดูว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทำให้คุณเกิด skill อะไรขึ้นมาบ้าง หรือเคยได้ยินจากครูอาจารย์ครับ skill ในการสอนคลาสแบบออนไลน์ เป็นเรื่องที่ยากเนาะ
อา
เราเคยได้ยินใช่ไหมว่า
ใช่ๆ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีไอเดียในเรื่องการแบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อเรียนทางไกลหรือว่าการเรียนโดยใช้ใช้แบบเนี่ยเครื่องมือต่างๆเหล่านี้มานานแล้ว
อืม ค่ะ
แต่เราไม่เคยเห็นความจำเป็นว่าต้องทำเพราะว่าเราก็ of course we would prefer to go to classes and and meet with the real people in in life, right?
Yeah.
Because that's where the real interaction happens in class, and that's always a good thing.
อือฮึ
แต่ว่าพอมันมีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีทางอื่นนอกจากการเรียนโดยใช้ซูม
ใช่
แล้วอาจารย์บางคนที่ได้ยินมากับหูเลยนะครับก็บอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าการสอนแบบ Zoom class อะมันยากนะ
ยากมาก <chuckles>
เออหรือ
น่าจะยากมากๆเลยค่ะ
นักเรียนเองก็พบว่าการเรียนแบบ Zoom class ก็ยากเหมือนกัน
Yep.
แต่เมื่อเราไม่มีทางอื่นเราก็จะถูกบังคับให้ต้องทำสิ่งนี้ให้ได้
อืม
ก็เกิด new skill ขึ้นมานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมดีจังดีจังโอเคเอามีอะไรอีกไหมที่ที่น่าจะเป็นอ่ะขอเสนอได้ไหมอันเนี้ยจากที่อ่านในบทความอันเนี้ยก็รู้สึกว่าใช่ work from home
อืม
ก็เป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องการเรียนทางไกลเหมือนกัน
ค่ะ
ทุกคนพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วว่าเฮ้ยจริงๆบางงานเนี่ยไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็ได้นะแล้วก็ เอ่อสำหรับแง่ของบริษัท การเช่าออฟฟิศก็เป็นค่าใช้จ่าย หลายๆ บริษัทที่รู้นะครับก็คือลดจำนวนพื้นที่ที่เขาจะเช่าใช้ออฟฟิศแบบ permanently ไปเลย
อื
เขาเคยสมมติเขาเช่าเคยเช่าอยู่แบบสามคูหา
ม
เหลือคูหาเดียว
อืม
หรือว่าเหลือแค่บอกว่า office space แค่นี้เขาก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว เพราะว่าพอลองพอโควิดบังคับให้ทำงานจากบ้าน ก็พบว่า เอ้า เออได้ว่ะ มันมีหลายคนที่ไม่ต้องเข้าก็ได้
อืมใช่ค่ะ
อืมก็เลยกลายเป็นอีกละ new normal ในเรื่องของการทำงาน
ใช่
ครับ
และสุดท้ายแล้วนะคะมันก็มีแบบทำให้เรา realize ว่าจริงๆอะการท่องเที่ยวมันสำคัญสำหรับเรามากนะ
<sighs> อย่าพูด
จริงจริง
คิดถึง
<laughs> because like from a person who like takes traveling for granted
Yeah.
คือแบบจีไปแบบญี่ปุ่นทุกๆปีจนแบบรู้สึกไม่ไม่ได้ตื่นเต้นกับการไปญี่ปุ่นขนาดนั้นนะคะ แต่แบบ
And it got easier and easier every time.
ใช่ ใช
Like uh, we learn how to pack lighter and lighter.
่ ใช่ค่ะ
That's me personally. I learned to how to pack lighter and lighter, and it's and it's um very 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 easy to to we- you know from the point you decide to take a trip,
อือ ฮึ อือฮึ
from the day you actually take a trip, it could be like two days.
ใช่ๆเราจะแบบปุ๊บปั๊บซื้อตั๋วไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยแบบไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้น
อืม
but like when COVID strikes and then you can't go anywhere, you have to stay home, you can't buy any flights, you can't แบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เจอคนใหม่ๆกินอาหารใหม่ๆมันแบบมันเศร้าอะ
อืม ใช่ใช่แต่ก็นั่นแหละมันก็ทำให้เราเห็นว่า
อืม
เออมนุษย์เรามันต้องเดินทางจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> มันต้องเดินทางท่องเที่ยวแล้วเอ่อเราก็น่าจะ appreciate กับโอกาสที่เราจะได้เอ่อเดินทางท่องเที่ยว
อือฮึ
ในอนาคตเมื่อทุกอย่างมันจบลงแล้วแล้วเราก็เดินทางได้เอ่อเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็น่าจะเอ่อมีความสุขมากขึ้นกับการเดินทางในในวันข้างหน้านี้
อืม
hopefully in the very near future.
Yep. <laughs> Hopefully, hopefully.
Hopefully, hopefully.
<laughs>
โอเค นั่นก็คือเอ่อสิ่งดีๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเอ่อถ้าเราไม่มัวแต่ focus on the on the dark side, there's always the bright side to to appreciate.
อือฮึ
สองพันยี่สิบ จบลงแล้วในวันนี้เนาะวันนี้เป็น New Year's Eve วันสุดท้ายของปี
ใช่ค่ะ
เราก็เอ่อรู้สึกดีใจที่เรายังสามารถเป็นเพื่อนให้กับคุณผู้ฟังได้อยู่ในทุกๆวันเนาะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้ครับน้องจี ก็คือคำนี้ดีพอดแคสต์เคยเป็นเพื่อนในเวลาเช้าของคุณนะเวลาคุณแบบว่า get ready and you're getting ready, you you wake up, you get ready and you uh, go go to work, and we also we, we're always there for you, and uh, also you're always there for us. But um, when COVID strikes, everybody's routine changed. ทุกคนเปลี่ยนกิจวัตร
อืม
อ่าบางทีไม่ต้องเดินทางตอนเช้าไปทำงานแล้ว เพราะว่า work from home ตอนแรกเนี่ยเห็นเห็นเหมือนกันนะว่าคนฟังรายการของเราทันทีที่ launch ในแต่ละวันนะน้อยลงจริงๆ
อืมค่ะ
เพราะเหมือนกับเขาเขาไม่จำเป็นจะต้องออกเดินทางตอนเช้าแล้วใช่ไหมเอ่อซึ่งนั่นแหละครับมันนำมาสู่คำนี้ดี Sleepy นะคุณผู้ฟังหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ารายการนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเกิดขึ้นมาจากโควิดนี่แหละครับ
อืม
ในช่วงเดือนมีนาเมษา เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราถามกับตัวเองก็คือ เอ๊ะ ถ้าสมมุติเกิดคนไม่จำเป็นจะต้องใช้คำนี้ดีเป็นเพื่อนในตอนเช้า แล้วเท่าที่เขาเคยเคยทำนะครับ แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนเพื่อคุณผู้ฟังเราได้อีกบ้าง เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเปลี่ยนเวลาไหม เราลองไปเป็นเพื่อนคุณผู้ฟังตอนก่อนนอนดูบ้าง ประกอบกับช่วงที่เรากำลังสนุกกับสิ่งใหม่ที่เราค้นพบบน YouTube คือ เอ เอส เอ็ม อาร์ ทั้งหลาย น้องจี น้องจีก็น่าจะเคย
ใช่ค่ะ
เออ
ดูเยอะเลยแหละ
ใช่ไหม แล้วรู้สึกแบบ เออ สนุกดีนะ เพลินดีจากการที่เราไม่เข้าใจในตอนแรกว่าคนดูอะไรกันวะ
อืม
มันไม่เห็น มันไม่เห็นน่าตื่นเต้นเลย แต่พอเราพบฟังก์ชันของมันว่า อ๋อ มันช่วยคนใน ในแง่นี้อะไรเงี้ย แล้วเราก็คิดว่าฟังก์ชันนั้นมันมาบวกกับฟังก์ชันของคำนี้ดีหรือ นั่นก็คือเรื่องของการให้คำศัพท์ ให้คุณผู้ฟังสะสมศัพท์ แต่เป็นสะสมศัพท์ก่อนนอน เราช่วยให้เขานอนหลับได้สบายขึ้น ซึ่งบอกเลยว่าถ้าปีนี้ไม่มีโควิด คำนี้ดี Sleepy ก็อาจจะไม่เกิดก็ได้ อืม มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในสถานการณ์แย่ๆได้เสมอนะครับ แล้วคิดว่านั่นก็น่าจะเป็นบทเรียนอันหนึ่งที่เราจะติดตัวเราไปได้เสมอทุกครั้งที่เกิดอะไรแย่ๆขึ้น ลองมองหาสิ่งที่มันจะมา มาชดเชยเป็นของใหม่ที่จะเกิดขึ้น เราคิดว่าเราก็จะเดินไปข้างหน้าได้อยู่เสมอนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้ หวังว่าเราจะยังสามารถเป็นเพื่อนผู้ฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของวัน ช่วงไหนของสัปดาห์ ช่วงไหนของปีก็ตามที เราจะยังอยู่ตรงนี้แหละ ทั้งผมแล้วก็น้องจีด้วยนะครับ กับรูปแบบรายการใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่ายังสนุกที่จะคิดมันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็รวมถึงกลุ่มใน Facebook ของเราด้วยใช่ไหมครับ น้องจี
ใช่แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในกลุ่มของเราบ้าง
ก็ <chuckles> มีคนมาแบบฝึกภาษาอังกฤษกันเยอะนะมันกลายเป็น community ที่ทุกคนแบบมาแชร์ภาษาอังกฤษมาแชร์เรื่องราวต่างๆนานาบางคนก็มาเล่าให้ฟังว่าแต่ละวันเขาไปเจออะไรมาบ้างไปเจอมีมตลกๆก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือแม้แต่การแนะนำตัว
อืม
เล่าเรื่องของตัวเอง แล้วก็มีคนเข้าไปชวนกันพูดคุย
ใช่มันกลายเป็นแบบ interaction รูปแบบใหม่เหมือนกันเนาะ
เหมือนกับไม่ต้องไม่ต้องร้องขอเลยนะว่าทุกคนมาใช้ภาษาอังกฤษกันเนอะทุกคน โดย by default ทุกคนพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
ปนปนภาษาไทยอะเนาะแต่ว่าเหมือนกับเขาเขาเก็ตเนี่ยว่าพื้นที่ตรงนี้มันคือคนอยากใช้ภาษาอังกฤษมาใช้กันตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
แล้วมันก็เกิดความรู้สึกที่ที่ดี แล้วก็ความความรู้สึกของการช่วยเหลือกัน แล้วก็ communicate กันด้วยภาษาอังกฤษจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณมากครับ แล้วก็อยากจะให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่ได้จอยฝากไปจอยได้เลยนะครับที่กลุ่มชื่อว่า
อืม ใช่ค่ะ ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์ค่ะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมฮะสำหรับคนที่ติดตามรายการของเราทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ The Standard Podcast มีช่องของตัวเองแล้วนะครับ ก็มีเรียกว่าอะไรพอดแคสต์ทุกรายการเลย
อืม
ของ The Standard รวมถึงคำนี้ดีด้วยนะครับ ใครที่ชอบติดตามพอดแคสต์เป็นหลักแล้วกันนะครับ ก็ติดตามกันตรงนี้ได้ แต่ว่าช่องเดิมช่องแดงของเรา The Standard เฉยๆ ก็ยังเป็นเรื่องของข่าวสารนะครับ ใครชอบติดตามข่าวก็ติดตามตรงนั้นต่อไป หรือถ้าสมมุติเกิดใครชอบข่าวบันเทิง หรือว่าไลฟ์สไตล์ The Standard Pop ก็แยกช่องแล้วเหมือนกันบน YouTube นะครับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ใครสนใจเรื่องการเงินการลงทุน เศรษฐกิจธุรกิจต่างๆ ก็มีช่อง
The Secret Sauce นั่นเอง
แล้วก็ The Standard Wealth ด้วยนะครับ อีกสองช่อง เพราะฉะนั้นจากที่เคยมีหนึ่งช่องในปี สองพันยี่สิบ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีห้าช่องนะครับ
ใช่แล้ว
ให้ได้เลือกติดตามตามความสนใจของแต่ละคนเลยทีเดียวนะครับ ก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากบอกอะไรคุณผู้ฟังเราในแบบวันสุดท้ายของปีนี้ไหมน้องจี
<laughs> ฝากอะไรดีนะก็อยากให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละกันก็มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ มากแต่ว่าก็อยากให้พยายาม find the good things in like such a bad time, right?
อืม
And there's always a first time for everything.
อืม
Hmm. So embrace it.
Yeah แล้วพี่เชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบ ทุกคนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากกว่าทุกๆปีก่อนหน้านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยลุยไปข้างหน้าด้วยกันละกันนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็คงส่งท้ายปีเก่ากันเท่านี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่คำนี้ดียังคงอยู่ที่นี่ที่เดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเข้ามาเก็บสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด
อืมใช่ ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.